อยากทำงานที่ต่างประเทศค่ะ ได้เปลี่ยนตัวเองไปหลายด้านเหมือนกันค่ะ เรื่องแรกเลยก็คือทักษะทางด้านภาษาญี่ปุ่นค่ะ ไม่ต้องกลัวเรื่องไม่มีพื้นฐานทางด้านภาษาเลยค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเขาปูให้ใหม่หมดเลย สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชวลักษณ์แก้วอาสา ชื่อเล่นชื่อไผ่หวานค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น สาขาเทคโนโลยีการอาหารค่ะ เคยมีประสบการณ์ในการไปฝึกงานที่โรงงานในประเทศไทยมาแล้วค่ะ เกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพค่ะ การประกันคุณภาพ แล้วก็การผลิต ก็เลยอยากลองไปดูที่โรงงานที่ญี่ปุ่นดูค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาใน ATP นะคะ ก็ตอนนั้นอยู่ในช่วงที่กำลังใกล้จะเรียนจบค่ะ ก็เลยหาข้อมูลว่าเราอยากจะทำอะไรต่อในอนาคตค่ะ ยังไม่อยากทำงานตรงสายในไทยค่ะ อยากทำงานที่ต่างประเทศค่ะ ก็เลยศึกษาหาข้อมูลเพิ่ม ก็เลยมาเจอเพจโรงเรียนใน Facebook ค่ะ แล้วก็บวกกับผู้ปกครองรู้จักโครงการนี้อยู่แล้วค่ะ ก็เลยมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็สอบถามเข้ามาในโรงเรียนเพิ่มค่ะ แล้วก็โรงเรียนก็ให้คำตอบที่ชัดเจนค่ะ ทุกข้อสงสัยก็สามารถตอบได้เคลียร์หมดเลย ก็เลยตัดสินใจเข้าโครงการค่ะ ก่อนที่จะเข้าโครงการก็กังวลค่ะ เพราะว่าไม่มีความรู้ทางด้านภาษาเลยค่ะ เพราะว่าเรียนแต่สายวิทย์คณิตมาโดยตลอด ก็กังวลว่าจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บวกกับการที่ต้องอยู่กับคนเยอะๆ เพราะว่าเราส่วนใหญ่ก็ชอบอยู่คนเดียว <laughs> อะไรแบบนั้นค่ะ ก็เป็นความกังวลที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็การสัมภาษณ์งานจะต้องรอสัมภาษณ์งานนานหรือเปล่า จะได้รอบินนานไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเข้ามาแล้วก็ดีค่ะ เพื่อนๆน่ารัก สังคมก็ดี แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องไม่มีพื้นฐานทางด้านภาษาเลยค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเขาปูให้ใหม่หมดเลย เราได้ใช้กับเพื่อนตลอด แล้วก็กับเซนเซตลอดค่ะ เป้าหมายในการไปทำงานด้านอุตสาหกรรมที่ญี่ปุ่นนะคะ คือทักษะทางด้านภาษาญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็อยากทำงานโรงงานอาหารที่ญี่ปุ่นค่ะ เพื่อเปรียบเทียบว่าระบบที่ไทยกับระบบที่ญี่ปุ่นแตกต่างหรือว่าเหมือนกันยังไงค่ะ แล้วก็อยากได้ภาษาระดับ N3 ค่ะ เพื่อที่เงินเดือนจะได้เพิ่มขึ้น หลังจากที่เข้ามาในโครงการแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าได้เปลี่ยนตัวเองไปหลายด้านเหมือนกันค่ะ อย่างเรื่องแรกเลยก็คือทักษะทางด้านภาษาญี่ปุ่นค่ะ ที่จากที่สื่อสารไม่ได้เลย ไม่รู้แม้กระทั่งตัวพยัญชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถสื่อสารได้ แล้วก็เรื่องที่2คือการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นค่ะ เราสามารถที่จะอยู่กับคนอื่นได้ดีขึ้น เพราะว่าทุกคนก็สามารถรักษากฎระเบียบในการอยู่ร่วมกันได้ดีค่ะ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องวัฒนธรรมค่ะ ที่เซนเซเขาจะเน้นย้ำแล้วก็สอนว่าอะไรที่เราควรทำหรือไม่ควรทำในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การเข้าห้องเซนเซค่ะ เข้าห้องพักครู เราต้องขออนุญาตด้วยน้ำเสียงที่ดังแล้วก็ฟังชัด หรือว่าการทักทาย หรือว่าการกินข้าว การมาการไป การรายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำอะไรเราก็ต้องรายงานกันตลอด เพื่อให้รับทราบแล้วก็เข้าใจตรงกันค่ะ เรื่องสำคัญเลยก็คือการตรงต่อเวลาค่ะ ก็คือต้องมาก่อน หรือว่าถ้าเราไม่ทันนัด แล้วเราก็ต้องบอกล่วงหน้าอย่างน้อยประมาณ 2 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนหอพักตอนแรกกังวลแค่เรื่องคนเยอะเฉยๆค่ะคิดว่าแบบ ไม่มีความเป็นส่วนตัวแล้วเราจะอยู่ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพื่อนๆก็น่ารักค่ะคือแบบว่ามันมีกฎใช่ค่ะว่าแบบเวลา 4 ทุ่มเราจะปิดไฟเลยนะถ้าเผื่อจะใช้เสียงหรือใช้แสงเราก็จะออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้ามาในห้องก็จะสงบมาก แล้วก็ไม่ได้อึดอัดไม่ได้ต่างคนต่างอยู่ขนาดนั้นค่ะเราก็จะแบบมีทักทายกันมีช่วยเหลือกันแบบเวลาเราทำการบ้านข้อนี้ไม่ได้หรือว่าเวลาเราไม่เข้าใจ บทเรียนอะไรเงี้ยค่ะก็ปรึกษากับเพื่อนที่หอได้ตลอดหรือว่าเป็นคู่ซ้อมไคหวะกันตอนที่จะสอบอะไรเงี้ยค่ะหลังจากที่เข้าโครงการมาได้1เดือนค่ะเซนเซก็ส่งงานมาให้ไปสัมภาษณ์ค่ะแล้วก็จากที่เช็คดูแล้วก็รู้สึกว่าโอเคค่ะแล้วก็เลยไปสัมภาษณ์แล้วก็เซนเซเขาก็จะมี คำแนะนำให้ก่อนค่ะว่าเราควรปฏิบัติตัวยังไงค่ะแบบเช่นการยืนการทักทายบุคลิกภาพอะไรแบบนั้นค่ะพอเข้าไปสัมภาษณ์เขาก็จะให้แนะนำตัวค่ะปกติแล้วก็มีล่ามให้ค่ะเพราะตอนนั้นยังพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ งานที่ได้นะคะเป็นงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมผ้าค่ะการซักอบรีดอยู่ที่จังหวัดไซตามะค่ะแล้วก็มีกำหนดบินวันที่ 25 กุมภาพันธ์ อยากเชิญชวนน้องๆนะคะที่กำลังดูคลิปหรือว่ากำลังลังเลอยู่ว่าจะเข้าโครงการดีไหมคะอยากให้เปิดใจให้กับโครงการค่ะแล้วก็ลองเข้ามาสอบถามข้อมูลหรือว่า ถามในเพจต่างๆของโครงการได้ค่ะไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าที่โรงเรียนนะคะจะสอนตั้งแต่พื้นฐานค่ะจนถึงระดับ N3 หรือ N4 เลยค่ะแล้วก็คนที่กังวลเรื่องการปรับตัวการที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ไหมนะคะก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลขนาดนั้นค่ะเพราะว่าเราสามารถปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ค่ะสำหรับน้องที่กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะที่โครงการก็มีกองทุนสนับสนุนค่ะอยากให้น้องๆนะคะมาเรียนกันเยอะๆนะคะเจอกันที่ญี่ปุ่นค่ะ